สวัสดีครับวันนี้นะครับ ชินจินะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาคูณเลข2หลักกันนะครับ
ครับ
โจทย์ก็คือ58คูณ47นะครับ
ครับ
แล้วเราจะเอา7เนี่ยไปคูณทั้ง2อันนี้เลยนะครับ
ครับ
แล้วเราก็จะเอา4เนี่ยไปคูณกับ2ตัวนี้เหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วถ้าคูณกันแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วเราไปชมกันเลยนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นนะครับเราจะท่องแม่7เป็นอันดับแรกเลยนะครับเราจะท่อง7ไปถึง8ก่อนแล้วค่อย7ไปถึง5นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็7 1เป็น7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56นะครับ
ครับ
7 8 56ก็5 เขียนให้มันตรงหลักด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็7 5นับบ้างนะครับ
ครับ
7 1เป็น7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 7 5 35นะครับ
ครับ
35แล้วก็36 37 38 39 40นะครับ
ครับ
40แบบนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเราจะให้มันตรงกันนะครับก็คือ8 7ตรงกับ6 5 4ตรงกับ 0แล้วเลข4กับตรงกับหลักต่อไปนะครับ
โอเค ครับผม
แล้วต่อไปเราก็จะเอามาบวกกันนะครับ
เมื่อบวกกับอะไรล่ะครับ
บวกกับตัวเลข4 2อันนี้ครับแม่ 4ก็คูณกับ2อันนี้ก็เรามาเขียนตรงนี้แล้วเราก็จะเอาบวกกันนะครับ
อืม อ๋อ ครับครับครับ
แล้วก็เรามาเริ่มท่องแม่4กันพร้อมๆกันเลยนะครับ4
ครับ
1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 10 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 4 8 32ครับ
ครับ
32เราจะขีดค่าตัวนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้งานแล้ว
ครับ
4 8 32ใช่ไหมครับ
อือฮึอือฮึ
4 8 32 3 2เราจะให้มันตรงกันนะครับ
ครับ
ตรงกับเลข4พอดีเป๊ะเลยครับ
อือฮึ
แล้วอีกอันนี้ก็จะเป็นหลักต่อไปนะครับ
ครับ
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 10 4 5 20นะครับ
ครับ
20 21 22 23 23นะครับ
ครับ
23 23นะครับ
ครับ
แบบนี้ครับ
โอเค ตอนที่เอา7คูณผลลัพธ์ก็ต้องตั้งให้ตรงกับเลขอะไรครับ
7ครับ
อ๋อ แล้วตอนที่เอา4คูณ
ก็ให้2ตรงกับเลข4ครับ
อ๋อ โอเคโอเค
แล้วก็ตรงกันหมดเลยครับ
โอเค
ถ้าอันไหนคูณอันไหนก็ต้องตรงกันนะครับ
ครับครับครับ
ไม่งั้นมันจะบิดเบี้ยวไปหมดเลย แล้ว6มันคูณ6มันบวกกับ0ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับครับครับ
แล้วก็6นะครับ แล้วเราก็จะขีดแบบนี้ข้างล่างนะครับแล้วแบบนี้ด้วยนะครับ
คร
ตรงนี้ก็จะเป็นผลออกมานะครับ
ับ ครับ
เราเขียน6เลยใช่ไหม
ครับ
แล้ว2บวก0ก็ได้2นะครับเพราะว่า 0มันไม่มีค่าอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แบบนี้ครับ
ครับ
เอา3บวก4นะครับ
ครับ
เอา4ไว้ในใจนะครับ4แล้วก็5 6 7
ครับ
7นะครับ
ครับ
7นะครับ
ครับ
แล้ว2บวก0ใช่ไหมครับ
ครับ
เหมือนเลข6แล้วเราก็2เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
แบบนี้นะครับ
ครับคำตอบกลายเป็นเลขกี่หลักลูก
1 2 3 4เป็น4หลักครับ
เลขสี่หลักมีหลักอะไรบ้าง
หน่วย10ร้อยพันอ๋อพันครับผมพ่อ
โอเค ถ้างั้นคำตอบคือ
2,726ครับพ่อั
คร บ โอเคครับผม
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ แต่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคิดถึงคลิปนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ